อ่าสุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับมื้อนี่ไปไสกับพ่อแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดงานนะครับ สุขภาพแข็งแรง ตอนนี้ยายกุลี่เพิ่นมาตัดหญ้าครับเอาตัดต่อไปยายกุลี่สิเบิ่งอยู่นี่
ฮะ
ตัดหญ้าดูตัดให้เบิ่งในตัดจังได
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออสัมภาษณ์นายยายกุลี่
ฮะ
ตอนนี้ตัดหญ้าไปเฮ็ดหยังล่ะ
แล้วจะไปงัวตัว
ให้งัวบ่
อ่ะ
ตอนนี้ยายกุลี่มีงัวจักตัว
งัวสี่ตัว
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 ตัวใหญ่ไว้เลยบ่
ตัว
ตัวแม่บ่
มันแม่ลูกมันสองตัว
มีแม่มีลูกนำ
เออแม่แม่ไม่ลูกมีมีสอ้งโคม
โอ ใหญ่คือดูเถอะล่ะ
ดูผู้ได้เสียไหนให้บ่ดูตัดบ่ดูผู้ใหญ่บ้านก็ยากนะ
บ่ โอ้ผู้ใหญ่ไปประชุมมื้อนี่เนาะ
ประชุมประชุม
ก็เลยมาตัดหญ้าแทน
เออมาตัญญาครับ
เอาลูกชายพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อ่า
โอ้ไปเพิ่นประชุมเนาะใหญ่กูรี่เอาเอาเต็มสามล้อนี่บ่
ประชุม หัวก็บุกูก็ได้อาจารย์สว่างเต็มเด้เต็มนี่เด้
เต็มบ่
เต็ม
อันอยู่หันมีเฟี้ยงบ่
นี่
เออ
ยังมี
เอาเดี๋ยวผมเบิ่งใหญ่ตัดเนาะ
อ่า
เอามันคือมีหญ้ามีเครือมันมันมันกินกินได้บ่นี่
บ่เรียกบ่เรียกขอแต่มันมี
อืม ห่วยบ่เลือกบ่
บ่บ่เรียกเด้
เออ
ขอแต่มันมีให้มันกิน
ห่วยโอ้คือดีแท้
เวียนแต่ต้นนี้นี่กูเวียนแต่ต้นยังคูนไม่กินบ่ได้มันขม
เออหัวน่ะ
มันขมบ่กิน
หัวหน้าตัดไว้ครับ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยตัดหญ้าไปหลายเด้ครับนี่ใกล้ๆละหากินรถตีนบ้านเด้นี่เออพุ่นน่ะ แม่หลอดกับเมื่อเกี่ยวซอยกับใหญ่กุลีเนาะโอ้ยซอยกันสองแห้งแข่งขันพุ่นน่ะพุ่นน่ะมีฮอดยายจอม
เนาะ
มายืนเบิ่งอีกต่างหาก
มายืนเบิ่ง
โอ้ยยายจอม
จ้ะ
เกี่ยวซอยแน่อยู่บ่ล่ะนี่
บ่แล้วบ่ได้เกี่ยวยืนเบิ่งเฮ็ดบ่ได้เจ็บเอว
บ่เจ็บแอว เจ็บแอวเฮ้ยบ่ได้บ่ได้เอาแอวเกี่ยวดิ
จ้ะ บ่ได้เอวแล้วมันก้มจังซี่มันก้มยาก
โอ้ย เออโอ้ใจหลอดมือนี่ทำหน้าที่เต็มที่เลยมือนี่
อ่า ยายหลอดบ่ได้ไปดำหน้าได้มือ
เออบ่ได้ดำหน้ามือนี่เห็นบ่
อ้าดำขึ้นแล้ว
ดำขึ้นล่ะ อัน
ดำ
กล้าเจ็ดสิมัดนำบ่
เออ
โอ้
เดี๋ยวสิมัด
พุ่นน่ะเอ้ยเพิ่นเกี่ยวหญ้าเป็นกองเป็นกองไว้ครับ
ยังอยู่นี่ก็สามสิบ
พุ่นน่ะเป็นกองเป็นกองอยู่ เอาล็อกนี่ละครับ ตีนบ้านนี่ละครับหัวน่ะผู้ดีเต็มสามล้อผู้ดีกิน
เป็นเพิ่นเนาะ
เอาเอาไงกุลีเลี้ยงเขาครับเลี้ยงเขาเอาเอาเอาอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงไง
อ่าที่ดีแม่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับเออเออที่ดีแม่ง
ครับ
เออผู้ตาหยาน.